โทษนะคะ
ครับเชิญครับเชิญครับ
มา มาหนูมา
ไปข้างหลังเลยครับไปข้างหลังเลยครับเดินไปครับเดินไปติดกล้องครับ
พี่เยี่ยมค่ะหนูกลับแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะเจริญรุ่งเรืองนะลูกนะโอกาสหน้า ของพระนะคะเดี๋ยวตามมาส่งแล้ว ไปเฮียเล้งเฮียเล้งเฮียเล้งขับรถไปเข้าคิวไปเข้าคิวอย่ามาลัดคนขับรถคนไหนเสื้อม่วงเลยคะ คนขับรถพระนะคะ เรียกคนขับรถพระมา คนไหนไม่ท่านจะกินข้าวหรือเปล่า
หมดแล้วเดี๋ยวไปนู่น
หนูไปนั่นยังอ่ะ บอสบอสบอสรถยัง น้องอ่ะน้อง สาธุนะคะบอสให้บริษัทอีสมาร์ทของเรารุ่งเรืองรุ่งเรืองใครเห็นก็หอมใครเห็นก็รักนะคะ เล้งซองคนขับรถ อุ้ยดีใจจังเลยปีนี้
ไปส่งยังพี่ส่งยัง
แค่นี้ก็อุดมสมบูรณ์แล้ว
มีซองแล้วเหรอ
มี ฮัลโหล ทำไมเก้าอี้มันละเกะละกะจับให้หน่อยพี่สุวรรณจับชิดให้หนูหน่อย นะคะโอ้ยดีใจกับหมู่บ้านบัวบานของเรานะคะ ปีใหม่ไทยปีนี้นะคะ เราทำบุญบ้านนะคะ ปีใหม่ไทยขอบคุณพี่น้องชาวบัวบาน ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณพี่ๆขอบคุณบอสนะคะ บริษัทบีสมาร์ทนะคะ มาร่วมทำบุญกับแม่นะคะ วันนี้นะคะ น้องๆน้องเล็กมาจากสุพรรณบุรีนะคะพี่น้องชาวบางบัว
ถ่ายเฟียลงเฟีย
บัวบานนะคะพระดาสรงน้ำพระแล้ว เดี๋ยวต่อไปเป็นสรงน้ำผู้ใหญ่นะคะรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะ
ถ่ายวิดีโอ ให้ถ่ายภาพอะไรเงี้ย
เอาแนวนี้ใช่ไหม
ประมาณนี้
เดี๋ยวมานั่ง พระดาอย่าเพิ่งไป
ดีดี
นี่แหละค่ะคือบุญนะคะ
มองเห็นเปล่า
เห็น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 
บุญกุศลที่เราร่วมกันอ่ะ คนขับรถของพระคุณเจ้าจากวัดลาดประเขาขอเจอบุญเยี่ยมหน่อยค่ะ
เป็นการ
ขอเรียนเชิญตรงหน้าอาคารเลยนะคะ อยู่ไหมคะ
สรงน้ำพระในวันสงกรานต์ของหมู่บ้านบัวบานนะครับ
ขอเรียนเชิญเลยค่ะ โอเคไม่ให้ขอบคุณมากนะคะน้องรักรักกันจริงเจริญเจริญนะลูกนะโอ้โหเจ๋รวยรวยรวยนะคะ
พอดีเมื่อวานส่งแล้ว
เอา ส่งน้ำพระยังเอาหนึ่งสองสาม คุณย่าล่ะคุณย่าจีคุณย่าจีส่งน้ำยังคุณย่า
ไปแล้ว
คุณย่าเปียกคุณย่ามานี่หน่อยได้ส่งน้ำพระยังเดี๋ยวคุณย่าอย่าเพิ่งไปนะอย่าส่งน้ำผู้ใหญ่
เดี๋ยวคุณย่าเปียก
ไม่เป็นไรนะคุณย่าจิตใจดีก็ขอบคุณนะคะโอ้ยเห็นแล้วดีใจนะคะพี่ตุ๊กพี่พงษ์มาสุดท้ายก็เป็นพี่แมวนะคะมานะคะ มาช้ามาหลังไม่เป็นไรค่ะดูที่ใจเนาะ ท่านดรทานอะไรก็ทานเลยนะคะ ดูแลนะคะแต่ละท่านนะคะคุณไพโรจน์นะคะทานอาหารเลยนะคะดูแลขอบคุณน้องวายนะคะขอบคุณหมวดอูขอบคุณน้องอ้อยนะคะขอบคุณคุณย่าคุณย่าไปพร้อมอ้อยเลยเหรอคะ ส่งน้ำพระก่อนคุณย่ามานะคะ มาร่วมบุญกันวันนี้นี่แหละค่ะบุญนะคะที่ตรงไหนก็มารวมกันนะคะด้วยหัวใจดวงเดียวคุณไพโรจน์จากสระบุรีมาส่งน้ำพระเลยนะคะเอา ครอบครัวนะคะมาทั้งครอบครัวเลยวันนี้หมวดอูนะคะหมวดอูนะคะพลังบุญจริงๆเลยนะคะ วันนี้ดีใจพี่เดือนฉายนะคะพี่เดือนฉายส่งน้ำพระเนาะเดี๋ยวต่อไปแล้วก็ส่งน้ำผู้ใหญ่รดน้ำดำหัวขอพรจากผู้ใหญ่นี่คือสิริมงคลของหมู่บ้านบัวบานเลยนะคะปีนี้ อ๋อนะคะรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เราต่อเลยส่งน้ำพระคุณเจ้าแล้ว ของหนูนี่แหละเอาเก้าอี้ออก รถค่ะป้าขับรถ ที่โทรมาใช่ไหมคะที่โทรมาอ๋อขอบคุณมากเมมเบอร์ไว้แล้วนะเมมเบอร์ไว้แล้วนะคะขอบคุณมากๆนะคะนี่คือเฮียเลงของเรานะคะถ้ามาบัวบานเจ้าเท่าแก่กระติบนะคะมีอยู่คนเดียวไม่มีใคร77จังหวัดนะคะส่วนคนนู้นก็ไม่มีใครจ๋าโอ๊ยน้องมาลี โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก
โอ้ยหลายงานพี่หนูสอสอ
ขอบคุณมากนะคะน้ำนะ
โอเลี้ยงแบบชายเย็นเอาหนูถวายหลวงพี่แป๊บหนึ่งหลวงพี่เอ๋
ให้น้อง
พี่เขาทำโอเลี้ยงให้ค่ะ
เอาค่ะโอเลี้ยง
ให้รดที่มือท่านนะครับไม่ได้รดจีวรท่านนะครับเดี๋ยวท่านจะเปียกนะครับเอาแค่มือท่านก็พอนะครับ
คุณย่ามองกล้อง ย่า คู่กับคุณย่า หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
จะรดน้ำพระสงฆ์นะรดน้ำพระพุทธก่อนนะครับอันดับแรกรดน้ำพระพุทธก่อนนะครับ
ย่าโชคดีขอบคุณมากคุณย่าขอบคุณมากนะคะ รับนะจ๊ะ ไป อุ้ยมองมาแม่ถ่ายรูปให้
เยี่ยมถ่ายนี่
เดี๋ยวถ่ายรูปให้น้องก่อน คุณไพโรจน์มองกล้องนิดนึงกับCEO ปุ้ย
มี CR ไม่มีแต่ CEO
มีแต่ มีแต่ CEO